อืม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อ มื้อนี้เป็นเช้าของวันที่เจ็ดกันยายน สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อ คือว่ามันมีอยู่ ว่ามี เอฟ ซี ท่านหนึ่ง ก็เมื่อวานนี่ก็เอา เลขเอาหวยของเพิ่นออกไปแล้วละเพราะว่าเพิ่นว่า จับสองตัวให้แน่เพิ่นส่งตัวเลขมา เพิ่นจับบ่เป็นเพิ่นจับมากลับส่งมาให้ ให้ปู่ขุนนี่ละให้ส่องสิบหกพารวยนี่ส่ง ส่งต่อให้แน่ว่าซั่นเพราะว่ามัน เพิ่นจับบ่เป็นเพิ่นแยกบ่ได้ เพิ่นให้แต่ตัวเลขมาเด้อ เพิ่นให้แต่ตัวเลขมาคือเลขเคียงที่ว่าปู่ให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกนั่นให้เห็นนั่นตอนปู่ส่ง ส่งเลขส่งหวยนั่นนะบ้านนี้เพิ่นว่า เห็นปู่จัด ตารางดี ตารางออกดีจัดแยกแยกแยะได้ เพิ่นก็เลยส่งมาให้อีกบาทที่นี่ เป็นก็เป็นของลับนั่นละเพิ่นส่งมาจาก ทั้งพุละสายกลางพุละทั้งแถวอยุธยากรุงเทพพุละ ก็เพิ่นให้ออกซื้อออกน้ำลงแต่แหงเบาออก เพิ่นก็ว่าเอาซื้อออกรถก็ได้เอาออกอากาศรถเด้อปู่ว่าซั่นมื้ออื่นเช้านี่มื้อนี้ละตอนประมาณสิบโมงเช้าเพิ่นก็สิโทรมาเอาแล้วปู่แต่ว่าปู่จัดไปให้แล้ว ปู่ เพิ่นว่าเอาออกอากาศรถเด้อปู่เด้อบ่เป็นหยังให้เป็นสายบุญเพิ่นว่า เพิ่นเป็นพ่อค้าใหญ่อยู่ดอกเพิ่นก็ฐานะเพิ่นก็สิใครอยู่ดอกที่วงส่งจังไดก็บ่ฮู้จักเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเป็นพ่อค้าอยู่ตลาดสด เพิ่นได้ตัวเลขมาเพิ่นคำนวณบ่ได้ ตำราอยู่นำเพิ่นก็มีเพิ่นว่าเพิ่นเลยส่งมาว่า อันนี้ชุดนี้ให้คำนวณสามตัวให้ในเด้อว่าซั่นคำนวณแล้วก็เลยสิเอาออกอากาศ สู่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านฟังเด้อก็มีหลายคู่อยู่แต่ว่าหัก มันเป็นสามตัวมันก็สิมี ของปู่ขุนแจมเข้าไปนำเด้อ ตัวใดปู่ของปู่ขุนปู่ขุนก็สิ วงกลมใบดอกของเพิ่นก็อีกต่างหากมันสิมีอยู่จักตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดคู่เนาะ ยี่สิบแปดหาง มันหลายอยู่ดิ เอฟ ซี เอ้ยถ้าว่าเลขสามตัวหวยสามตัว ถ้าจัดออกมาแล้วมันหลาย คือว่าของปู่ขุนถ้ามันมาสุดที่เขา ให้มานำมาให้นี่คือว่า แน่นอน ถูกแท้แน่นอน อาจสิบ่อาจสิบ่ตดก็ได้หรือสิตดนำก็แล้วแต่เด้อมักตัวใดก็จัดเด้อ คัดคู่ใดก็ผ่านคือว่า ทางช่องทางปู่ขุนก็จัดให้คือว่า สูตรสามตัวยกกับปู่ขุนก็มีเพิ่นก็เลยส่งมาให้ ว่าสูตรสามตัวมีบ่ปู่มี เพิ่นเลยส่งเลขมาเลยส่งมาให้ เพิ่นว่าเอาไปจัดให้แน่ ก็คือปู่ก็สิลงหัวข้อว่า หวย หวยลับเนาะว่าหวยลับวันที่สิบหก หัวข้อปู่สิลงว่าหวยลับ หวยลับ สองตัวน่ะปู่ก็ส่งไปแล้ว หวยลับ ส่งพันออกอากาศไปแล้วคือสิเห็นกันแล้วตีเนาะ อันนั้นเพิ่นก็ส่งมาให้บ่แม่นของปู่ขุนเองก็ซ้ำ ซ้ำของปู่ขุนเองนั่นละเพราะว่าปู่ขุนเป็นผู้มาแยกแยะเป็นผู้แยกแยะหวย เพิ่น แยกแยะบ่เป็น เพิ่นส่งแต่ตัวเลขมาให้ อ๋อ สิบหก โอ้เขียน เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ผิดอยู่บ่เศร้า ตัวเขียนก็ได้เอ้าโทษหลายๆโทษหลายๆ ก็บ่เป็นหยังดอกเลอะแน่ก็ย่าเนาะ สิบหกกยกย หกห้าเด้อ เอฟ ซี เด้อ เลอะแน่ <laughs> สมองไปแล้วบ่แม่นสมองไป ตาเบิ่งแมวหน่อยมันเล่นของอยู่อย่ามันเล่นถือของนั่นมันสิพังสินั่น แนมมันอยู่ แมวหน่อยสุดจับหวยนั่นละ พอจะมาทำเลขทำหยังมันเข้ามาเล่นน้ำหลดมันก็อยู่ตามนี่ละ มานี่ที่ตัวเลขที่เพิ่นส่งมามันสิมีจังสี่เด้อ เอฟ ซี เด้อให้เห็น สิตั้งไว้ให้ตัวเลขที่เพิ่นส่งมาสามตัว ชุดสามตัวสิเขียนใส่ว่าชุดสามตัวเลยเด้อ ชุด สามตัว สามตัว เอฟ ซี เข้าใจว่า เพิ่นส่งมาชุดสามตัว เพิ่นสิให้ ตัวตั้งมา เจ็ด แปด ทำแล้วหาเตียมันออกเนาะหาเตียมันได้เนาะ เอฟ ซี เนาะเบิ่งเอา ถ้าว่าท่านนั่นก็ลองเบิ่งเอาเพราะว่า หาเตียมันเข่ามันมีก็จังติดต่อกันตาม ตามต่อเนาะ เจ็ดแปด เจ็ดแปดเก้าสอง สาม ห้า แต่ว่าขาเท้าขาเข้าถ้าออกมานี่ก็คือว่าติดตามได้ เพิ่นทิ้งเบอร์โทรให้ปุ๊กคุณไว้อยู่ ตัวเอาเข้าไป สามตัวอยู่ล่างนี่คือตัวเอาเข้าไปแยกเด้อ เอฟ ซี เด้อให้เข้าใจเด้อ เอาไปแยก เอาเขาลักลอย นี่ แต่ว่า สูตรน้ำปูขุนมีปูขุนเอาเขาได้ แล้วก็มาแยกตัวได้ แยกสองตัวแล้วก็เอาลักลอยเข้าไป มันสิมีออกมาจังสีเด้อ เอฟ ซี เด้อให้เห็นเด้อให้เบิ่งอ้าวจัดจะเลยบ่ท่านเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ เอฟ ซี สิถ้ารับชมรับฟังอยู่คือสุดสามตัว สามตัวเด่นๆบาดนี้ของปูขุนสิเอาลงให้ก่อนสิกลมไว้เด้อของปูขุนเด้อ ของปูขุนสิเอาลงก่อนเพราะว่าให้มัน เฮ็ดเป็นกิจจลักษณะกันไปเลย คือมันมีของปูขุนสิเอาลงก่อนคือแถวของปูขุนสิกลมไว้ ของปูขุนเอง ของปูขุนเองก็มี สี่ หก หนึ่งนี่ของตัวของปูขุนเองเลข คือสามตัว สี่หกหนึ่ง จัดออกมาใหม่ๆสดๆ สี่หกหนึ่ง เดี๋ยวก็ สาม เจ็ด แปด เบิ่งให้จบคลิปเด้อ เอฟ ซี เด้อจังสิได้เข้าใจว่ามาจังใด สามเจ็ดแปด แล้วก็ หก หนึ่งสี่ นี่คือตัวของปูขุนเอง ปูขุนสิ สิกลมไว้เด้อสิ กลมสี่เหลี่ยมไว้นี่ของปูขุนได้นี่เด้อ นี่ให้เข้าใจ ของ เอฟ ซี ที่เพิ่นส่งมาให้ จัดแล้วก็ ก็เป็น กลุ่มของเพิ่นแต่ว่าขาเสียวลงนำกันนี่ของเฉพาะของปูขุน เอาเข้ามามีสามอย่างนี่ เขียนปีน้อยๆไว้ทั้งบนเนาะ นี่คือของปู นี่ของปูเอง ของปู่เอง ปู่เองได้นี่เด้อ นี่ ไผสนใจไผนั่นก็เบิ่งเอาไปเบิ่งเอาไปจับ จับจ่ายหาลอตเตอรี่เด้อให้สามตัวได้บาทนี่ สามตัวก็จัดแล้วจัดแล้ว ตัวจัดแล้วของเพิ่น ส่งมาก็มาแยกออกแล้วแยกออกเป็นคูคูแล้วเด้อบาทนี้สิเขียนตัวหน่อยก็เก่า เพราะว่าเนื้อที่กระดาษมันสิบ่พอ ของเพิ่นเองบูมาแยกแล้วเรียบร้อยแยกเป็นตัวตัวเป็นคูจับกันมาแล้วเด้อให้เห็นเด้อบัดนี้เด้อ ของ เอฟ ซี ที่ส่งมาที่เขียนตัวหน่อยก็เก่า เบิ่งให้ดีแคปหน้าจอ ให้เบิ่งดีๆจังไปจดออกแยกแยะกันแยกออกเด้อตัวใด มักกะจัดตัวใดขัดกะผ่านเด้อ เอฟ ซี เด้อให้เข้าใจ ผู้จัดให้ ตามความเรียกร้องของผู้คนส่งหวยมาให้ส่งเบอร์เลขมาให้ เกต สองห้า นี่เพิ่นส่งมาก็เลยจัดให้เพิ่นเพิ่นว่าเอาออกแน่ออกอากาศได้โลดว่าสั่นเพิ่นก็สิมาเอามื้อนี้ละ จัดแล้วเพิ่นก็สิเอามาโทรมาเอา เกตสองห้า สอง สาม เกต เพิ่นว่าถ้าปูจับออกได้คือรวยเลยเพิ่นว่าจังซี่ละ ปูก็เลยจับให้เพิ่น เพิ่นจับบ่เป็นเพิ่นได้แต่ตัวเลขมา สี่ เพิ่นได้แต่ตำรามาแต่แห่งจับบ่เป็น สาม เจ็ด ก็เป็น บุญของพวกเฮาเนาะ เอฟ ซี เนาะเป็นบุญของ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนทุกทุกท่าน สิได้เห็นเลขสามตัว อาจจะเข้าบ่เข้าก็ยังบ่แน่ใจ ให้มันผ่านรอบนี้ไปก่อนเนาะเบิ่งเอาเป็น เบิ่งเอาแล้วก็ไปพิจารณาเอามักตัวใดสอบตัวใดจัดตัวใด คันปูคุณมักตัวใดปูคุณกสิกาให้คือกันนั่นล่ะสิลงขีดใต้ทางใต้ล่างไม่คือกันสามเจ็ด เพิ่นว่าจับมันจับลางเทียมันก็หาบลางเทียมันก็เบิ่นหน้าเบิ่นหลังนี่เพิ่นจับบ่เป็น แต่มันออกเพิ่นสูตรนี่ของเพิ่นนี่เห็นว่านี่สองตัวนี่นี่ตัวนี่ หกตัวนี่เป็นตัวตั้งนี่ตัวตัวถอดนี่ เอาให้เห็น เดี๋ยวบัดนี้ก็ สี่สามเก้า สี่ เบิ่งให้จบเด้อ เอฟ ซี เด้อจะได้เข้าใจ อย่าว่าหลาย เพราะว่าเป็นสามตัว สี่สามเก้าถ้า ถ้าติดมาแล้วก็คุ้มเด้อ เอฟ ซี เด้อว่า ท่านอาจจะเป็นผู้รวยร้อยล้านก็ได้คันจับตัวถือเนาะจับตัวออก ปู่ขุนก็ให้เป็นแนวทางเด้อ ปู่ขุนก็สิให้ สิให้ลูกหลานจับลอตเตอรี่คือกันส่งให้ลูกหลานจับคือกันนั่นล่ะ เฮ็ดไปแล้วก็ได้ เพราะว่าหัวตะมีคนส่งมา เพื่อมัน ถ้าเส้นทางของเพิ่นมันดีเดินดี ต่อไปเฮาก็สิได้ เห็นตลอด เส้นทางเดินดีมีสองตัวมีสามตัวให้เห็น แยกแยะออก สูตรของเพิ่นส่งมา เด็กสูตรเพิ่นเอามาแยกแยะเพิ่นมีแต่เป็นตัวตัวมาให้ อันนี้ก็ เดี๋ยวแต่ความพอใจของ เอฟ ซี เนาะผู้ใดมักตัวใดก็จัดเลยผู้ใดคัดตัวใดก็ผ่าน เพราะว่าตัวนี้เข้าตาแท้นอว่าสันก็จัดเลยเด้อ นั่นแหละคือของปู่ขุนเองอยู่ทั้งบนนั่น เหลี่ยมเหลี่ยมไปหัน เกตหาเกต นี่ของเพิ่นซุ่มลางลงมานี่ ออกจากของปู่ขุน เกตห้าเกตสองห้าเกต ห้าเกต เพิ่นส่งมาแล้วก็ส่งให้เพิ่นเพื่อให้ความร่วมมือเพิ่น บางที่อาจ จัดออกมาแล้วมันสิเป็น <coughs> ตัวทำความร่ำความรวยให้ เอฟ ซี ก็ว่าบ่ได้เนาะ อาจจะมีผู้หาลอตเตอรี่ได้โปะรางวัลที่หนึ่งรางวัล เลขท้ายเฮ็ดจังใด นี่คือ ของสามตัวจัดให้เลย เอฟ ซี ผู้ลางคนก็สิงงงอยู่ว่าเออมักเลขตัวนี้สามตัวนี่สิเอาตัวใดใส่น้อนี่คือจัดให้แล้ว คือจังเส้นคู่หาเก็ดจังสิก็จัดตัวนี้เข้าไปแต่มันก็มีหลายตัวอยู่เด้อแต่ว่าเพิ่นส่งมาซ้ำนี่ก็จัดได้ซ้ำนี่ คันเพิ่นว่าส่งบาดรุ่นจะส่งมาอันหลายตัวเอาส่งมาซ้ำนี่ละ บ่ต้องเพิ่มมาอีกเด้อเพิ่มมาอีกมันจับมันจับยากแล้วซ้ำนี่ก็จับได้นี่ซ้ำนี่บ่เป็นหยัง ส่งมาหกตัวส่งมาเก้าตัวนี่ให้ว่าตัวตั้ง ตัวจับออกส่งมาแบบนี้ละเข้าใจแล้วเฮ็ดได้แล้วเด้อ เอฟ ซี ผู้ส่งมาก็ได้คันเบิ่งคลิปนี้ไปแล้วก็ส่งมาอีก งวดต่อไปบ่เป็นหยัง ถ้าเฮ็ดได้ก็ จัดให้เลย สนองนโยบายของท่านเลยเกต ห้าเก้า คือว่าของปู่ขุนมีสามสูตรสามตัวมี เนี่ยก็แม่นพร้อมเด้อว่าแม่นว่าแม่นโม่ ขอให้สองตัวทันส่งมาแม่นเท่านั้นแยกได้เลย เอามาแยกส่งมาให้แยกสองตัวเราก็จะจับสามตัวเขาให้เลยสุดลักลอยเขาให้เลย ลักลอยนี่แม่นมากแต่ท่านส่งมาโหลด สามตัวเอาหลักมาให้ สี่ห้า เก้า โอ้มันติดกันก็ว่าเป็นยังดอกเนาะติดกันกับเบิ้งของไผของมันอยู่ดอก จัดไม่จัดไม่ยับลงมาอีกจักหน่อย เดี๋ยว เอฟ ซี สิว่าเด็กติดกันเบิ้งยาก ยับลงมาอีกจักหน่อย สี่ สี่เกียรห้า นี่ละ เอฟ ซี สะท่าน ผู้ใดมักตัวใดสามตัวใดจัดเลย ว่าพลาด ถ้าเขามานะ ต้องมาตัวนี้แน่นอนกลุ่มนี้แน่นอน ถ้าเป็น สองตัวเข้ามา คือเลข หลักลอยนี่มาตรฐานสองเจ็ดแปด สอง เจ็ดแปด สูตรก็อยู่น้ำปูขุนนี่แหละสูตรหลักลอยสี่ เจ็ดแปด แต่ว่าผู้ส่งมาสิส่ง ควบแม่นย่ำมาให้บ่ท่อนละแต่หลักลอยถอดออกได้ให้ ให้หลักลอยให้ เจ็ดแปดห้า แปดห้าเบิ่งเด้อเบิ่งกันเด้อ เอฟ ซี ถ้ามักกะจัดเลยขัดกะพาน เสี้ยนสามตัว จัดให้แล้ว พอมีคนส่งมาให้ จัดให้แน่แยกให้แน่แยกแล้วเรียบร้อยเด้อ มื้อนี้เพิ่นก็มาเอาไปแล้ว เอาลงให้ เอฟ ซี เห็นก่อน แปดห้า คือเพิ่นเบิ่งคลิปปูว่าปูจับ จับหวยได้ดีเพิ่นเลยส่งมาให้จับให้ดอกเรื่องของเลี้ยงก็ได้ ก็เป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี นำระบาดนี่เฮาเนาะเลขสามตัวได้มาแล้ว เบิ่งไป รอบแรก เขาว่าเขาก็เบิ่งกันเนาะ บางที่อาจ พวกท่านที่ส้มที่เบิ่ง ช่องของปูขุนเนี่ยอาจจะเป็นเศรษฐีในพริบตาของวันที่สิบหกกันยายนเด้อ สี่ แปดสอง สองเก้าสอง เก้าสอง สี่เก้าสอง เก้าสอง เวลาไปหลายแล้วสี่เก้าสอง เจ็ดเก้าสอง เจ็ดเก้าสอง เพิ่นส่งมาถ้าจับคู่แล้วถ้าบ่มีในตำราก็บ่ส่งออกอากาศเด้อถ้ามีในตำราก็ส่งออก สี่เก้าสอง ให้เจ็ดเก้าสองสี่เก้า สี่เก้าเจ็ด บอกให้ เอฟ ซี เข้าใจว่าถ้า เอฟ ซี อยากเล่นสองตัวก็คือสองตัวอยู่ท้ายนั่นแหละจับออกมาเล่นแยกออกมาเล่นมักตัวใดก็แยกออกมาเล่นเป็นสองตัวนำสองตัวอยู่ท้ายคือนั่นคือตัวสองตัวให้เข้าใจเด้อผู้ใดเซียนเซียนหวยสิเข้าใจอยู่ดอกสองตัวท้ายก็คือเลขสองตัวนั่นแหละหาหลักร้อยให้ซื้อเก้าเจ็ดสองเก้าสองเก้าเจ็ดนี่จากทางช่องสิบหกพารวย Channel ของปู่คุณส่งต่อให้เพิ่นส่งมาปู่กระซ้ำส่งต่อให้ เอฟ ซี ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นเนาะสิบหกพารวยพารวย เอฟ ซี ผู้ใดมักก็จัดเลยเด้อผู้ใดขัดก็ผ่านให้เบิ่งนำกัน channel ให้มักกะจัดผู้ใดขัดกะผ่านอย่ามาคอมเมนต์กันแบบนั้นแบบนี้ถ้าท่านทำได้ท่านก็ทำมาให้เป็นสะพานบุญของผู้คน ผู้คนก็สิขอบคุณถ้าผู้คนนั่น เอฟ ซี ทุกคนก็เข้าใจว่าขันมักจังจัดเด้อขันขัดกะผ่านปูให้เป็นแนวทางได้นี่บ่แม่นมาด่ากันที่หลังมักก็เอาไปเลยบ่มักก็บ่เป็นหยังบ่มักก็แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งก่อนของปู่ขุนก็เฮ็ดหยังมากก็พอไปได้อยู่ก็สิเห็นเห็นคลิปของปู่ขุนอยู่ดอกที่เทิงฮานอยเทิงลาวเนาะเทิงรัฐบาลเห็นกันอยู่ดอกอ้าวให้เบอร์โทรไว้ ให้เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า แปด อ้าวเวลาก็ล่วงเลยมาพอสมควรแล้วนะเอาบาดนี้ปู่ขุนสิ สิขีดตัวที่ว่าปู่ขุนมักติดใจอยู่เด้อ ขีดใต้ล่างให้เฉพาะปู่ขุนเด้อ อันนี้ขีดของเพิ่นดอก ตัวปู่ขุนมักน้ำสอบน้ำ ตัวมักตัวสอบ ขีดใต้ล่างไว้ อันสามตัวนี่คือของปู่ขุนเองเด้อนี่เด้อนี่เด้อนี่สามตัวนี่สามตัวนี่ อันนี้ของเพิ่น เอฟซีมักตัวใดกะจัดเลยเด้อมันหลายตัวแน่คือว่ามันเป็นเลขสามตัวเนาะ เอฟซีก็สิเข้าใจอยู่ มักกะจัดขัดกะผ่านเอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอ ทั้งผู้คนก็ให้เป็นแนวทางในการจับหาลอตเตอรี่เด้อสามตัวให้มาแล้วเพิ่นส่งมา ผู้คนก็เลย จัดต่อให้ แต่สิบอกตั้งหัวข้อเนาะหัวข้อก็คือว่าหวยลับ สิบหกกันยายน สามสุดสามตัว นี่คือเลขตั้งหลักของเพิ่นเพิ่นให้มา ให้ผู้คนมาจับเอาเอง จับให้เพิ่นเลขตั้งหลักไว้คือ เจ็ด แปด เก้า สอง สามห้านี่คือเลขตั้งหลัก มาหกตัว อันนี้ตัวมาสี่ตัวมาแยกออกนี่คือเจ็ด สองสี่ นี่ละ ที่ส่งมาเป็นหลักฐานยืนยันว่าเพิ่นส่งมาให้อีหลีเพิ่นส่งมาให้จริงๆเพิ่นว่าปู่เอาออกให้แน่เด้อจัดสามตัวให้แน่ เดี๋ยวผมสิโทรมาเอามื้อนี้ล่ะเพิ่นสิโทรมาเอา เช้าของวันที่แปดนี่ ของวันมื้อนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดวันที่เจ็ดนี่แหละ มื้อทำคือมื้อวันที่เจ็ดเพิ่นสิมาเอาแล้ว แต่ว่าปู่คุณเอาออกอากาศให้ เอฟ ซี เห็นคือกัน ถ้าเพิ่นเอาไปเพิ่นอาจสิบ่ออกอากาศ เพราะว่าเพิ่นเป็นพ่อค้าในตลาด เพิ่นอาจสิเล่นอยู่ในกลุ่มตลาดของเพิ่นแหม นี่ละ คันมันเข้าจังไดกะมันติดจังไดกะ ให้เบิ่งกันเด้อปู่ปู่กะสิมีให้เบิ่งตลอดเด้บัดนี้เพราะว่าเพิ่นก็สื่อสารกับปู่มาแล้วให้เบอร์โทรมาแล้ว เพราะว่าสองตัวที่ปล่อยไปก่อนนั้นว่าหวยลับมันละ หวยลับเมืองนอกต่างหากเด้ออันนี้หวยลับอยู่ประเทศไทยนี่อันว่าหวยลับซื่อๆอันหวยลับเมืองนอกก็สิเขียนว่าหวยลับเมืองนอก อันของประเทศไทยก็สิเขียนว่าหวยลับซื่อๆให้ เอฟ ซี เข้าใจเด้อว่าหวยลับจังใดฟังแล้วก็ให้ฟังละเอียดบ่แม่นว่าสิหลุดเบิ่งเบิ่งคราวเดียวหลุดเบิ่งตัวเลขหลุดบ่แม่นจังซั่นเฮาบ่ได้ฟังความละเอียดความละเอียดถี่ถ้วน บ่ได้ฟังจากปากปู่ขุนละเอียดถี่ถ้วนคือว่าหวยลับนี่ เป็นหวยลับที่เขาเจ้าส่งมาให้แยกเอาแยกออกให้ เดี๋ยวก็ส่งออกอากาศถ้าของเมืองนอก ของหลานสาวนั่นเป็นตั้งหากหลานสาวส่งมาจากปุ่นประเทศนอกปุ่น เขาก็บ่ฮู้จักดอกว่าปู่ขุนเป็นผู้ใดเพราะว่าเขายังเกิดหน่อยๆอยู่ตอนเป็นลุงเขา พ่อ เขาใหญ่มากเขาไปทำการทำงานได้มันก็ได้แยกกันเขาก็บ่ฮู้จักบ่สนิทสนมกันปานใดเขาก็เห็นหน้ากันอยู่ดอก ตอนออกไปที่แรกเขาก็ว่าปู่เอาไปออกเขาก็ถามทางเจลำไยมาอยู่เจลำไยก็สาธยายให้เขาฟังแล้วละเขาฮู้จักแล้วบาดนี่ว่าเป็นผู้ใด บาดนี้ก็มื้อนี้ก็มีสำนี้เด้อเลขสามตัวเด้อทาง เอฟ ซี ส่งจากพุละ ทางสายกลางพุละมาให้ คือสายกลางนี่บ่แม่นสายนั่นนี่สายภาคกลางนี่ทั้งอยุธยาทั้งกรุงเทพพุละส่งมา ท่านก็บอกซื้อมาอยู่แต่ว่าบ่เอาซื้อท่านออกอากาศดอกเอาเจ้าตัวหัวตัวเลขที่มาขัดออกนี่ละ ตัวเลขที่ท่านให้มากกันอยู่ทั้งบนนั่นเห็นมา เจ็ดแปดเก้า สองสามห้านั่นเลขสาม ให้จัดสามตัวให้แน่หกตัวเอามาถอดตัวเอามาถอดก็คือ เจ็ดสองสี่เอามาถอดนี่ละ เอฟ ซี เอ้ยขันผู้ใดเขามาเบิ่งแล้วก็ เอาไปพิจารณาเบิ่งมักกะจัดขัดกะพานเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนทุกท่านประสบแต่ความโชคดีถือรางวัลที่หนึ่งวันที่สิบหก ที่ที่ถึงนี่นี่ละเลขสามตัวจัดมาให้แล้ว ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดี สำหรับมื้อนี้สวัสดี